สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ นะคะ ชั่วโมงแรก ยี่สิบ อะไรลูก ยี่สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงแรกคณิตศาสตร์นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ วันนี้หัวข้อที่ สิบสี่จุดเจ็ด ซึ่งเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ วงเล็บสามแล้ว เป็นเรื่องที่สาม ก่อนที่จะไปเรียนรู้ในเรื่องโจทย์ปัญหาในวงเล็บสามของเรา ไปดูจุดประสงค์กันเลยค่ะเด็กๆ จุดประสงค์เมื่อนักเรียนเรียนจบ หน่วย หน่วยนี้แล้วเรื่องนี้แล้วเด็กๆ สามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ สถานการณ์ที่แตกต่างจาก สิบสี่จุดห้า สิบสี่จุดหก อย่างไรไปดูกันเลยค่ะ สถานการณ์แรกหรือโจทย์ปัญหาแรกที่เด็กๆจะได้อ่านนะคะ ฟังครูโออ่านก่อนนะคะ ลุงเลี้ยงแพะ ยี่สิบสอง ตัว เลี้ยงแกะ สิบสอง ตัว ลุงเลี้ยงแกะน้อยกว่าแพะกี่ตัว ยังจำกระบวนการแก้โจทย์ปัญหาได้ไหมคะ สองอย่างหรือที่เราผ่านมาหลายจุดแล้วเนาะ หลายหัวข้อแล้ว ตั้งแต่ สิบสี่จุดหนึ่ง มาเรื่องของโจทย์ปัญหาใช่ไหมคะ จนถึงณปัจจุบันคือ สิบสี่จุดเจ็ด แล้วกระบวนการมีอยู่ก็คือ อย่างแรกเด็กๆต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจ วางแผนหาวิธีคิด หาคำตอบและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องสมเหตุสมผลไหมทุกครั้งนะคะ โอเค เรารู้แล้วมาช่วยกันอ่านโจทย์อีกรอบค่ะเด็กๆ ลุงเลี้ยงแพะ ยี่สิบสอง ตัว เลี้ยงแกะ สิบสอง ตัว ลุงเลี้ยงแกะน้อยกว่าแพะกี่ตัว รู้จำนวนของแพะแล้ว รู้จำนวนของแกะแล้ว ในโจทย์ข้อนี้ โจทย์ถามอะไร อ่า หลายคนรู้แล้ว คำตอบก็คือ โจทย์ถามลุงเลี้ยงแกะน้อยกว่าแพะกี่ตัว โจทย์บอกอะไรคะ บอกว่าลุงเลี้ยงแพะ ยี่สิบสอง ตัว เลี้ยงแกะ สิบสอง ตัว จากโจทย์ปัญหานี้ครูโอจะใช้วาดภาพในการช่วยหาคำตอบนะคะ ถ้าแพะ ยี่สิบสอง ตัว แกะ สิบสอง ตัว ส่วนที่ต่างไปเนี่ย ส่วนที่น้อยกว่าของแกะเนี่ย น้อยกว่าเท่าไหร่ เด็กๆจะหาคำตอบได้โดยวิธีไหนคะ บวกหรือลบลูก โอ้เยี่ยมมาก หลายคนบอกเป็นวิธีลบเก่งมากๆค่ะลูก เขียนประโยคสัญลักษณ์การลบได้เป็น ยี่สิบสอง ลบด้วย สิบสอง เท่ากับจำนวนเท่าไหร่ หรือเท่ากับช่องว่างนะคะ ไปตั้งลบกันเลย ยี่สิบสอง ตั้งลบด้วย สิบสอง ย้ำการ หาคำตอบหรือการลบในแนวตั้งวิธี ไม่ว่าจะเป็นวิธีบวกหรือวิธีลบ การหาคำตอบจะต้องหาได้โดยตั้งเลขให้ตรงหลัก หลักหน่วยให้ตรงกับหลักหน่วย หลักสิบให้ตรงกับหลักสิบ เพราะฉะนั้นในหลักหน่วย สอง ลบด้วย สอง เหลือเท่าไหร่ลูก มีอยู่ สอง ลบออกไป สอง เหลือเท่าไหร่คะ ศูนย์ ใช่ไหมคะ ในหลักสิบ สอง สิบ ลบออกไป หนึ่ง สิบ เหลือกี่สิบคะ เหลือ หนึ่ง สิบ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลไหม คำตอบนะคะ เลี้ยงแพะมากที่สุดจะ ยี่สิบสอง ตัว เลี้ยงแกะ สิบสอง ตัว ความต่างหรือส่วนที่มันน้อยกว่าที่แกะเลี้ยงน้อยกว่าแพะ นั่นก็คือจะต้องมีคำตอบน้อยกว่า ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นจำนวนที่มากที่สุด เพราะฉะนั้นคำตอบ ยี่สิบสอง ลบด้วย สิบสอง เท่ากับ สิบ จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลและเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ดังนั้นในโจทย์ในข้อนี้ตอบได้ก็คือ ลุงเลี้ยงแกะ น้อยกว่าแพะ สิบ ตัวนั่นเองค่ะลูก สถานการณ์ต่อไปโจทย์ข้อต่อไป อ่านโจทย์ให้เข้าใจนะคะ พร้อมกันเลยค่ะ ป้าขายมะนาว หกสิบ ผล ขายมะกรูด สี่สิบแปด ผล ป้าขายมะกรูดน้อยกว่ามะนาวกี่ผล โจทย์ถาม ป้าขายมะกรูดน้อยกว่ามะนาวกี่ผล โจทย์บอก บอกว่าป้าขายมะนาวได้ หกสิบ ผล ขายมะกรูดได้ สี่สิบแปด ผล รู้จำนวนของมะนาวแล้ว หกสิบ ผล รู้จำนวนที่ขายมะกรูดแล้ว สี่สิบแปด ผล คำถามที่ป้าต้องการทราบก็คือว่าป้าขายมะกรูดน้อยกว่ามะนาวกี่ผล เด็กๆหาคำตอบได้โดยวิธีไหนลูก อ่ะ ก่อนที่จะไปเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ มาดูภาพที่ครูโอวาดขึ้นมานี้นะคะ ป้าขายมะนาวได้ทั้งหมด หกสิบ ผลนะคะ ขายมะกรูดได้ สี่สิบแปด ผล มาดูตรงนี้ค่ะ ส่วนที่มะกรูดน้อยกว่านี้เท่าไหร่ เด็กๆจะหาคำตอบได้โดยวิธีไหน ต้องนำไป ลบนั่นเอง นั่นก็คือได้ที่ หกสิบ ลบด้วย สี่สิบแปด เท่ากับช่องว่างหรือเท่ากับเท่าไหร่นะคะ การอ่าน ไปตั้งลบกันเลยค่ะลูก รู้จำนวนมะนาวแล้วเนาะ มะกรูดรู้แล้ว แต่รู้อยากรู้ว่าส่วนที่มันน้อยกว่านะน้อยกว่าเท่าไหร่ เด็กๆจะต้องหาคำตอบได้โดยวิธีการ ลบ เขียนเลขให้ตรงหลักในการหาผลลบในแนวตั้งนะคะ ลบในแนวตั้ง กระจายในเมื่อ หกสิบ ลบด้วย สี่สิบแปด หลักหน่วย ศูนย์ หน่วยลบด้วย แปด หน่วย แปด หน่วยได้ไหมลูก ไม่ได้ เพราะอะไรคะ ตัวตั้งซึ่งเป็นศูนย์หน่วยน้อยกว่าถูกไหมคะ ดังนั้นจะอาศัยหรือช่วยด้วยกระจายจากหลักสิบ หกสิบ กระจายออกไปช่วยหลักหน่วยหนึ่งสิบ จึงเหลือแค่ห้าสิบ หนึ่งสิบ ไปบวกกับศูนย์หน่วยก็กลายเป็นสิบหน่วยใช่ไหมคะ สิบหน่วยลบออกแปดหน่วยเหลือเท่าไหร่ลูก มีอยู่สองแบบก็คือสิบหน่วยหักออกไปแปดหรือแปดอยู่ในใจนับต่อจากแปดให้ถึงสิบตัวตั้ง แปดแล้ว เก้า สิบ กี่นิ้วที่หนูโชว์โชว์ ออกมาลูก สองนิ้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิบหน่วยลบออกแปดหน่วยเหลือสองหน่วย ห้าสิบ ลบออกสี่สิบอ่ะสมมตินิ้วครูโอคือนิ้วละสิบ ห้าสิบ ลบออกสี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้ก็ได้เหลือกี่สิบคะ เหลือหนึ่งสิบ เพราะฉะนั้น ได้สิบสอง หกสิบ ลบด้วยสี่สิบแปด เท่ากับสิบสอง เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลไหม อ่า สมเหตุสมผลเพราะอะไรลูก เพราะถ้า เทียบในหลักเหตุผลก็คือจำนวนผลคำตอบเนี่ยจะต้องน้อยกว่าตัวตั้ง หกสิบ เพราะหกสิบเป็นจำนวนที่ขายมะนาวได้มากที่สุดคำตอบจะเกินหกสิบไม่ได้ นะคะ ถ้าเด็กๆนำนำตัวตั้งหรือหกสิบไปบวกสี่สิบแปด โอ้โห จะได้เป็นร้อยเลย เพราะฉะนั้นซึ่งในความเป็นจริงมันจะได้คำตอบเป็นร้อยไม่ได้ เพราะอะไรคะจำนวนมะนาวรู้แล้วว่าได้แค่หกสิบผลขายได้อะขายมะกรูดสี่สิบแปด ถ้าไปบอกว่าน้อยกว่าเป็นร้อยเลย ซึ่งมันเป็น คำตอบที่ไม่สมเหตุสมผล เพราะฉะนั้น สิบสอง การลบจึงได้คำตอบเป็น สิบสอง ซึ่งเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบว่าป้าป้าขายมะกรูดน้อยกว่ามะนาว สิบสอง ผลนั่นเองค่ะ โจทย์ข้อต่อไปข้อที่สามแล้วนะ โอมีชมพู่อ่ะชื่อคุ้นๆ โอมีชมพู่สี่สิบห้าผล ตั้มมีชมพู่น้อยกว่าโอสิบห้าผล ตั้มมีชมพู่กี่ผล อ่านโจทย์ให้เข้าใจ ทีนี้เมื่ออ่านโจทย์เข้าใจวิเคราะห์มาว่าโจทย์ถามอะไรคะเด็กๆ ถามว่าตั้มมีชมพู่กี่ผล โจทย์บอกอะไรคะลูก บอกว่าโอมีชมพู่สี่สิบห้าผล ตั้มมีชมพู่น้อยกว่าโอสิบห้าผล อันนี้คือโจทย์บอก ต่อไปจากโจทย์เหล่านี้ถ้าเขียนในรูปของแผนภาพ ถ้าโอมีชมพู่สี่สิบห้าผล ถ้าตั้มมีชมพู่เท่ากับโอคือสี่สิบห้าผล จะเท่านี้เลยเท่ากันเลยเป๊ะ แต่เงื่อนไขในโจทย์บอกว่าต้อมตั้มมีชมพู่น้อยกว่าสิบห้าผล ดังนั้นจะต้องนำออกไปหรือ จะต้องหักออกไปสิบห้าเพราะตั้มมีน้อยกว่าถูกไหมลูกตั้มมีน้อยกว่าจะเกินโอไม่ได้โอมีสี่สิบห้าตั้มมีน้อยกว่าคำตอบจะเกินกันไม่ได้เพราะฉะนั้นวิธีนี้เขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์จะเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกหรือการลบคะ การลบเก่งมากๆค่ะลูกหลายคนตอบได้อย่าง รวดเร็วเลยเยี่ยมมากๆค่ะสี่สิบห้าลบด้วยสิบห้าไปช่วยครูโอตั้งลบเลย ตั้งเลขให้ตรงหลักสำคัญนะคะการหาคำตอบในแนวตั้งนะวิธีลบห้าลบด้วยห้าค่ะลูกเหลือเท่าไหร่คะห้าลบด้วยห้าเหลือศูนย์ ห้าหน่วยลบออกห้าหน่วยเหลือศูนย์หน่วยเนาะ มีอยู่สี่สิบเอาออกไปหนึ่งสิบเหลือกี่สิบคะ สามสิบเพราะฉะนั้นคำตอบสี่สิบห้าลบด้วยสิบห้าจึงเป็น คำตอบเท่ากับสามสิบทีนี้มาเช็คคำตอบว่าสมเหตุสมผลไหมถ้าเด็กๆนำไปบวกกันคำตอบเกินแน่นอนคือเกินสี่สิบห้าแน่นอนถูกไหมลูกถ้านำไปบวกมันจะต้องมากกว่าสี่สิบห้าแต่ในโจทย์ข้อนี้โอมากสุดแล้วคือสี่สิบห้าผล ถ้าเอาบอกว่าบางคนคิดว่าเอาไปเป็นวิธีบวกซึ่งมันจะได้เท่ากับเจ็ดสิบเอ้ยหกสิบถ้าได้หกสิบเนี่ยเกินสี่สิบห้าจึงเป็นคำตอบที่ไม่สมเหตุสมผลเพราะ โอมีชมพู่มากกว่าตั้มหรือตั้มต้องน้อยกว่า โอหรือพูดง่ายๆว่าสามสิบเป็นจำนวนของตั้มที่มีอยู่ถูกไหมคะอันนี้วิธีแรกที่คิดนะ เพราะฉะนั้นสามสิบจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลอีกวิธีคิดที่สองเช็คความสมเหตุสมผลนั่นก็คือ รู้แล้วทีเนี้ยรู้แล้วว่าตั้มอ่ะ มีกี่ผลคะมีชมพู่กี่ผลสามสิบผลคือจำนวนของตั้มมีถูกไหมคะสี่สิบห้าผลคือจำนวนที่ชมพู่โอมีตั้มมีสามสิบผลเอาสี่สิบห้าตั้งลบด้วยสามสิบ ได้เท่ากับสิบห้าซึ่งเป็นจำนวนที่ตั้มน้อยกว่านะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงเป็นสามสิบจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล สรุปได้ว่าตั้มมีชมพู่สามสิบผลจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะลูก อ่ามาดูตัวอย่างที่สี่ อ่านโจทย์ไปพร้อมครูโอเลยนะ มานะปลูกขนุนสามสิบต้น ปลูกขนุนน้อยกว่ามะม่วงสิบต้น มานะปลูกมะม่วงกี่ต้น จากโจทย์ปัญหานี้ เมื่ออ่านโจทย์เข้าใจแล้ว โจทย์ถามอะไรคะลูก โจทย์ถามว่า มานะมีปลูกมะม่วงกี่ต้น ตอนนี้รู้แล้วว่าปลูกขนุนน่ะสามสิบใช่ไหมเพราะฉะนั้นโจทย์บอกอะไรโจทย์บอกว่ามานะปลูกขนุนสามสิบต้น และบอกอีกว่าปลูกขนุนน้อยกว่ามะม่วงสิบต้น หรือกลับกันพูดในทางที่เข้าใจว่าปลูกมะม่วงมากกว่าขนุนสิบต้นได้ไหมคะ ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ปัญหานี้ครูโอใช้ภาพในช่วยในการหาคำตอบ ขนุนสามสิบต้น ถ้าปลูกมะม่วงเท่ากับขนุนก็คือจะได้สามสิบต้นเท่ากันเลย แต่ในโจทย์บอกว่าเงื่อนไขปลูกขนุนน้อยกว่ามะม่วงสิบต้น หรือที่ครูโอบอกเมื่อกี้นี้ว่าปลูกมะม่วงมากกว่าขนุนสิบต้น นั่นก็คือบวกอีกหนึ่งสิบเพิ่มอีกหนึ่งสิบใช่ไหมคะ เพราะนั้นส่วนที่ขนุนน้อยกว่าเท่าไหร่นั้น เด็กๆคิดว่าข้อนี้เขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์การบวกหรือการลบคะ เก่งมากๆค่ะลูก เขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์การบวกนั่นก็คือสามสิบบวกด้วยสิบเท่ากับเท่าไหร่ ในการบวกสามสิบบวกอีกหนึ่งสิบคือบวกเพิ่มทีละสิบถ้าหนึ่งนิ้วแทนหนึ่งสิบเพราะฉะนั้นสามสิบบวกอีกหนึ่งสิบไปหนึ่งครั้งสามสิบแล้วสี่สิบ เพราะฉะนั้นสามสิบบวก อีกหนึ่งสิบจึงเท่ากับสี่สิบมาตรวจสอบความสมเหตุสมผล คำตอบมะม่วง จะต้องมากกว่าขนุนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสี่สิบมากกว่าสามสิบจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้สรุปคำตอบได้ว่ามานะปลูกมะม่วงสี่สิบต้น ถ้าคิดในเรื่องของบางคนว่าเอาไปลบกันเห็นน้อยกว่าแล้วเอาไปลบ ถ้าสมมุติว่าสามสิบลบออกไปหนึ่งสิบเหลือยี่สิบ ถ้าคำตอบยี่สิบในเงื่อนไขเขาบอกว่าปลูกมะม่วงมากกว่าขนุนอยู่สิบ แล้วเราตอบอย่างเงี้ย ยี่สิบเนี่ยมันน้อยหรือมันมากกว่าสามสิบคะลูก น้อยกว่าแต่เงื่อนไขปลูกมะม่วงต้องมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าข้อนี้ใครคิดว่าเป็นวิธีลบจึงปรับความคิดนิดนึงนะลูกนะเพราะนั้นไม่ใช่เห็นน้อยกว่าหรือมากกว่าบวกลบอย่างเดียวไม่ใช่ คิดเราต้องคิดถึงความสมเหตุสมผลส่วนนี้ด้วยนะลูกนะเมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วทีนี้ครูโอจะให้เด็กๆลอง หาคำตอบ ให้เวลานะคะ มาช่วยกันอ่านโจทย์ข้อนี้ก่อน โอมีชมพู่สี่สิบห้าผล มีฝรั่งน้อยกว่าชมพู่สิบแปดผลโอมีฝรั่งกี่ผล ในข้อนี้โจทย์ถามอะไรคะ โอมีฝรั่งกี่ผลใช่ไหม ยังไม่รู้ว่าโอมีฝรั่งกี่ผลถามตอนนี้ถามก่อนโจทย์บอกอะไรโจทย์บอกว่าโอมีชมพู่สี่สิบห้าผล มีฝรั่งน้อยกว่าชมพู่สิบแปดผล ข้อนี้ครูโอให้เด็กๆคิดว่าจะใช้วิธีไหนในการหาคำตอบ อ่ะโดยวิธีไหนคะลูก มาดูว่าครูโอใช้แผนภาพวาดภาพในการช่วยในการหาคำตอบนะคะ ถ้าครูโอ ถ้าโอมีชมพู่ สี่สิบห้า ผล มีฝรั่งถ้าเท่ากันคือ สี่สิบห้า ถ้าเท่ากันนะคะ อันนี้คือถ้าเท่ากันนะ แต่ในเงื่อนไขเท่ากันไหม ไม่ได้เท่ากัน เงื่อนไขในโจทย์บอกว่ามีฝรั่งน้อยกว่าชมพู่ เพราะฉะนั้น ฝรั่งน้อยกว่าชมพู่ สิบแปด ถ้าน้อยกว่าแบบนี้ จะรู้ได้ไงคะ นำไปโดยไปบวกหรือไปลบคะลูก นำไป ลบ เพราะฉะนั้นส่วนที่น้อยกว่าของฝรั่งตัวนี้นะคะ ถ้าเท่ากันเนี่ย สี่สิบห้า เท่ากันไม่มีปัญหา แต่เผอิญบอกว่าจำนวนฝรั่งมันต้องน้อยกว่า สิบแปด เอ้ย น้อยกว่าชมพู่อยู่ สิบแปด เพราะฉะนั้นวิธีจะหาคำตอบก็ต้องหาได้โดยวิธีการลบ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น สี่สิบห้า ลบด้วย สิบแปด ไปตั้งลบช่วยกันเลยค่ะ ตั้งเลขให้ตรงหลักนะคะ จำให้แม่นนะลูกนะ ห้าหน่วยลบแปดหน่วยได้ไหมลูก ไม่ได้เพราะอะไรคะ ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบได้ไหมคะ ไม่ได้ เหมือนหนูมีเงินอยู่ห้าบาท หนูไปซื้อขนมแปดบาทได้ไหมลูก ไม่ได้ ต้องไปขอคุณแม่เพิ่ม นั่นก็คืออาศัยในเรื่องของการกระจายเข้ามาช่วย กระจายจากหลักสิบ นั่นก็คือมีอยู่สี่สิบ กระจายออกไปช่วยหลักหน่วยหนึ่งสิบจึงเหลือสามสิบ หนึ่งสิบไปบวกกับห้าหน่วย ได้เป็นสิบห้าหน่วย สิบห้าหน่วยลบออกแปดหน่วยค่ะลูก นับเพิ่มต่อจากแปดให้ถึงสิบห้ากำหมัด แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กี่นิ้วที่หนูปล่อยออกมาคะ เจ็ดนิ้ว เพราะฉะนั้น สิบห้าหน่วย ลบออกไปแปดหน่วยจึงเหลือเท่ากับเจ็ดหน่วย สามสิบ ลบออกหนึ่งสิบค่ะ เหลือกี่สิบคะ สองสิบ เพราะฉะนั้นได้ เท่ากับยี่สิบเจ็ด สี่สิบห้า ลบด้วยสิบแปด เท่ากับยี่สิบเจ็ด มาเช็คความสมเหตุสมผล ถ้า จำนวน ยี่สิบเจ็ด คือจำนวนฝรั่งที่โอมีถูกไหมคะ ตอนนี้ชมพู่โอมีชมพู่ สี่สิบห้า ผล โอมีฝรั่ง ยี่สิบเจ็ด ผล ถ้าเราเอาจำนวนของชมพู่นะคะ สี่สิบห้า ลบด้วย ยี่สิบเจ็ด จะได้คำตอบคือ สิบแปด ซึ่งเป็นจำนวนของฝรั่งที่น้อยกว่าชมพู่ ดังนั้นจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล อันนี้วิธีที่หนึ่งที่คิดนะลูกนะ ถ้าบางคนคิดว่านำไปบวก ถ้านำ สี่สิบห้า บวกด้วย สิบแปด คำตอบมันจะมากกว่า สี่สิบห้า ซึ่งในโจทย์เงื่อนไขจะต้องน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ ไม่สมเหตุสมผลแล้วค่ะ เพราะนั้นวิธีลบจึงเป็นคำตอบที่ ถูกต้องและ ยี่สิบเจ็ด ก็เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล คำตอบข้อนี้จึงสรุปได้ว่าโอมีฝรั่ง ยี่สิบเจ็ด ผลนั่นเองค่ะ มาดูข้อถัดไป เด็กๆช่วยครูโอคิดหน่อยนะคะ พร้อมกันเลยค่ะ มาช่วยกันอ่านโจทย์ มานะหนัก ยี่สิบสี่ กิโลกรัม มานะหนักน้อยกว่าปิติ หก กิโลกรัม ปิติหนักกี่กิโลกรัม อันเนี้ยจากที่เราอ่านโจทย์ปัญหาเมื่อกี้นี้ โจทย์ถามอะไรคะ ถามว่าปิติหนักกี่กิโลกรัม นั่นก็คือยังไม่รู้ว่าปิติหนักเท่าไหร่ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์บอกอะไร บอกว่ามานะหนัก ยี่สิบสี่ นะ และก็บอกว่ามานะหนักน้อยกว่าปิติ หก กิโลกรัมนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ภาพในการหาคำตอบช่วยนะคะ วิธีคิดโดยการใช้ภาพในการหาคำตอบ มาดูค่ะ จำนวนน้ำหนักของมานะที่หนัก ยี่สิบสี่ กิโลกรัม ถ้าปิติหนักเท่ากับมานะ อันนี้ถ้าในกรณีเงื่อนไขหนักเท่ากัน คือได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ กิโลกรัมเท่ากัน แต่ในเงื่อนไขบอกว่ามานะหนักน้อยกว่าปิติ หก กิโลกรัม หรือพูดกลับกัน ปิติหนักกว่ามานะ หก กิโลกรัม เพราะฉะนั้นปิติหนักมากกว่าจึงต้องเพิ่มอีก หก กิโลกรัม ถ้าเพิ่มอีก หก กิโลกรัม แสดงว่าประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกหรือการลบคะลูก การบวกเก่งมากๆค่ะ ยี่สิบสี่ บวกด้วย หก เท่ากับเท่าไหร่ อ่า ยี่สิบสี่ นับเพิ่มเลย นับเพิ่มอีก หก ยี่สิบสี่ แล้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ดังนั้น ยี่สิบสี่ บวกด้วย หก เท่ากับ สามสิบ มาดูว่าคำตอบ สามสิบ สมเหตุสมผลไหม มานะหนัก ยี่สิบสี่ ปิติหนัก สามสิบ ถ้าเอา สามสิบ จำนวนน้ำหนักของปิติตั้ง ลบด้วย ยี่สิบสี่ น้ำหนักของมานะ ก็ได้ออกมาเท่ากับ หก ใช่ไหมคะ ซึ่งได้ตรงกับเงื่อนไขโจทย์ที่บอกว่ามานะหนักน้อยกว่าปิติ หก กิโลกรัม ดังนั้นตรงกันจึง สามสิบ น้ำหนักของปิติจึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นปิติหนักเท่ากับ สามสิบ กิโลกรัม บางคนคิดว่าข้อนี้ถ้าคิดว่านำไปลบเด็กๆ ถ้าสมมติ ยี่สิบสี่ ลบด้วย หก เท่ากับ สิบแปด สิบแปด มากหรือน้อยกว่า ยี่สิบสี่ คะลูก น้อยกว่าถูกไหมคะ แต่ในเงื่อนไขบอกว่ามานะนี่หนักน้อยกว่านะ เพราะฉะนั้น ถ้านำไปลบเนี่ยปิติจะหนัก สิบแปด กิโลกรัมเป็นไปไม่ได้ เพราะปิติจะต้องหนักกว่า หก กิโลกรัมเลย เพราะฉะนั้นหนัก หก มากกว่า หก กิโลกรัมนั่นก็คือบวกด้วย หก ได้เท่ากับ สามสิบ จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล สรุปเราได้เรียนในวันนี้อีกครั้งก็คือ การแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดยวิธีอ่านโจทย์ให้เข้าใจใช่ไหมคะ วางแผนแก้ปัญหา อาจจะใช้ภาพในการช่วยในการแก้ปัญหาเพื่อหาคำตอบ และสรุปสุดท้ายจะต้องตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบก่อนที่จะทำข้อถัดไปด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วครูโอขอฝากแบบฝึกหัดที่ สิบสี่จุดเจ็ด หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ถึงหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม มีแค่สองหน้าค่ะลูก โจทย์นะคะ ข้อที่หนึ่ง คำสั่งบอกว่าวงล้อมรอบสิ่งที่โจทย์ถาม คล้ายๆกับที่เคยผ่านมาเลยนะคะ สองแบบฝึกแล้ว ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ข้อที่หนึ่ง ตรงนี้กล้องมีม้าสีดำ สิบแปด ตัว มีม้าสีขาว น้อยกว่าม้าสีดำ สิบ ตัว กล้องมีม้าสีขาวกี่ตัว ส่วนไหนเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม เด็กๆ วงล้อมรอบ ส่วนไหนเป็นสิ่งที่โจทย์บอก เด็กๆ ขีดเส้นใต้ เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบค่ะลูก ข้อนี้เป็นวิธีอะไรคะ เดี๋ยวมาดูเฉลยหลังจากที่เด็กๆส่งงานเดี๋ยวครูโอตรวจแล้วครูโอจะเฉลยให้นะ จะได้รู้ว่าตัวเองทำถูกทำผิดนะคะ ข้อถัดไป นุชปลูกจำปา ห้าสิบ ต้น ปลูกจำปาน้อยกว่าจำปี สามสิบ ต้น นุชปลูกจำปีกี่ต้น ส่วนไหนสิ่งที่โจทย์ถาม ส่วนไหนสิ่งที่โจทย์บอก เมื่อเข้าใจแล้วเด็กๆมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็หาคำตอบนะคะ ข้อสุดท้ายในหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง น้องมียางรัด ยี่สิบ เส้น พี่มียางรัด ห้าสิบห้า เส้น น้องมียางรัดน้อยกว่าพี่กี่เส้น ข้อนี้ส่วนไหนคือสิ่งที่โจทย์ถาม ส่วนไหนคือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์หาคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ค่ะลูก เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ข้อที่หนึ่ง คิมหนัก สามสิบสอง กิโลกรัม คิมหนักน้อยกว่าพีม สิบเจ็ด กิโลกรัม พีมหนักกี่กิโลกรัม คุ้นๆกับคล้ายๆกับโจทย์ที่ครูโอยกตัวอย่างไหมคะ ถ้าเด็กๆลืมแล้วย้อนกลับไปดูในคลิปวิดีโอได้นะลูกนะ เด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์ออกมาว่าเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกหรือการลบ และก็หาคำตอบ ให้ถูกต้องนะคะ ข้อถัดไป ริบบิ้นสีฟ้ายาว เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ริบบิ้นสีชมพูยาว ห้าสิบห้า เซนติเมตร ริบบิ้นสีชมพูสั้นกว่าริบบิ้นสีฟ้ากี่เซนติเมตร เขียนประโยคสัญลักษณ์ออกมาลูก ประโยคในข้อนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกหรือการลบ เด็กๆคิดให้ถูกนะคะ แล้วก็หาคำตอบว่าริบบิ้นสีชมพูสั้นกว่าริบบิ้นสีฟ้าเท่าไหร่นะคะ ข้อสุดท้ายในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสาม นวลมีเงินหนึ่งร้อยบาท นิ่มมีเงินน้อยกว่านวลยี่สิบบาท นิ่มมีเงินกี่บาท ประโยคสัญลักษณ์คืออะไรนะคะ เป็นวิธีบวกหรือลบนะคะ และก็หาคำตอบออกมา จบแล้วค่ะคลิปนี้ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปตอนดูคลิป ถ่ายรูปตอนทำงาน และถ่ายรูปแบบฝึกส่งครูโอให้ครบด้วยนะลูกนะ จบแล้วค่ะคลิปนี้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้คลิปหน้า จะเป็นเรื่องอะไรนั้นคอยติดตาม วันนี้ครูโอขอตัวลาไปก่อน กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย